สวัสดีนะสวัสดี ทุกคนทุกท่านนะ อยู่กับผมบ่าวบนรถไถซิ่งคือเก่าคือเดิมนะ แล้วก็กราบสวัสดีไปยังเป็นเพจ บ่าวบนรถไถเงินล้านนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็เป็นการเมฟแค่ของต้นว่านะว่าดง หรือว่าต้นว่าใหญ่ที่เขามาทำวายกันนะแบบว่าเวลาฉันดื่มนี่ฉันจะดกลิ้นนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็อยู่กับเจ้า Kubota เอ็ม แปดแปด นะ ความแรงนี่แปดสิบแปดแรงม้าเทอร์โบนะสี่สูบเรียงเสียงหวานท่านผู้ชม เรื่องการตำต้นไม้นี่ขอให้บอกนะไม่ตำแต่เดินวัดนะท่านผู้ชม โอ้ถึงกับหักขาดกันเลยทีเดียว โอ้ฉันชอบการกระทำของนายแต่ว่าฉันไม่โอเคเวลาขี้ดินฟงแต่ผมตาฉันนะ ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนว่า เขากำลังจะบ้าพลังในการตำต้นไม้กัน เยอะไปหน่อยนะมันทำให้ต้นไม้มันล้มไปฉันได้คลิปไม่เยอะนะ ตอนนี้เขาจะถอยเหยียบแอลฉันแล้ว ตอนนี้เขาก็จะ วิ่งแล้วก็ ตำนะ ตำเง่ามันให้มันไปเข้าแถวกับหมู่นะเหมือนเด็กน้อยนักเรียนนะท่านผู้ชม แล้วก็เขาก็จะถอยมาปาดโทษฉันก็จะวิ่งหนีนะ ฉันรู้ว่าเขาจะทำอะไรนะ เพราะว่าฉันละ อยู่กับเขามาโดนเติบเป็นเวลาสามปีนะ ฉันรู้หมดนะว่าเขาจะทำอะไรนะ ฉันก็เลยรู้จัก การเวียนออกเหมือนกับปอมนะ ฉันก็จะเล็งขุมตาเลี่ยมๆของเขานะว่าเขาจะแงกขุมตาไปทางไหนฉันก็จะ เวียนออกนะ ถามว่าฉันย่านไหมเวลาฉันมาถ่ายในป่าในดงแบบนี้ ฉันย่านนะฉันย่านขี้เข็บแมงงอดนะแล้วก็ฉันย่านปลายไม้มัน หล่นมาแทงขุมตาฉันนะฉันก็เลยไม่เข้าใกล้นะส่วนมากให้คูณสิบนะหรือว่าคูณสี่คูณห้าเอานะ รถก็อาจจะอยู่แปะหูดังแต่ว่าตัวฉันอยู่ไกลซะเหลือเกินนะท่านผู้ชม ตอนนี้เขาก็ ใส่เกียร์ high หนึ่งหรือว่าเกียร์ Rabbit หนึ่งนะหรือว่า Rabbit one นะ ดันขี้ดินโพนนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็ใช้ใบมีดสองเมตรเสาของเขาซัวขี้ดินโพนนะ ไปถมมั่งมันหลุบๆหรือว่าเป็น เงาไม้เก่านะให้มันโนนขึ้นมาสำคัญนะ แล้วครั้งต่อไปเขาก็จะแซะไปที่เง่าไม้เง่านั้นนะ แต่ฉันก็ไม่สามารถทราบได้ว่าเขาจะออกหรือว่าเขาจะจงไว้นะ เพราะว่าฉันก็เปิ้งใส่ หลังคานะไม่เป็นไรนะถอแขนนะ ถือว่าไม่เป็นอันตรายมากนะ แต่ว่าถ้าเป็นเง่าใหญ่ก็สามารถเมบแค่ได้นะท่านผู้ชม โอเคตอนนี้เขากำลังจะซัว หากไม้น้อยหากฝอย ตอนนี้ก็กำลังจะมีพิธีกรท่านหนึ่งนะ เดินเข้าไปใกล้เพื่อว่าที่จะสอบถามนะ โดน โดยที่คำพูดของเขานะก็จะกระแทกไปที่เบ้าหน้าของนายคนนั้นว่า ทำไม นายขับรถไม่แรงเลยนะไม่สมกับที่ฉันเดินทางมาถ่ายนายถึงไกลมากถึงกับสองร้อยกว่าโลนะ เขาก็เลยพูดสวนลำกับหน้ากล้องไปว่า ตอนนี้ฉันยังไม่เอาจริงนะ ฉันก็โอเคกับคำตอบของเขานะแต่ว่าฉันไม่รู้ว่าเขาจะเอาจริงตอนไหนนะเพราะว่าฉันก็ รอถ่ายเขาอยู่นะ ตอนนี้เขาก็ ใส่ผานสี ตาช้างใบยี่สิบหกของเขา ปาดเง่าไม้นะโดยที่เขาไม่ได้ออนซอนเลยว่า ท้องตลาดจะมีเลื่อยเครื่องอันน้อยบาร์ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วขายเพียงพันกว่าบาทนะ เขาไม่ได้สนใจเลยเพราะว่าเขาใช้ผานหลังอันละเจ็ดหมื่นของเขา ปาดหากไม้นะท่านผู้ชม ตอนนี้มันเป็นต้นน้ำเกี้ยงนะแต่ฉันก็ไม่ทราบได้ว่าภาษาเข้าโรงเรียนหรือว่า ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรตอนนี้เขาใช้หางดากของเขาพังต้นไม้นะ ไม่ตีงแล้วก็ยิ้มแย่ๆนะโดยที่ฉันยังเชิงเฉยๆในความคิดเขาแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเขาเอาจริงนะ ใช่ฉันชอบคำพูดของเขาแต่ว่าฉันไม่โอเคนะในการที่ เขาไปกระแทกเล่นให้ฉันพากเล่นแบบนี้มันไม่ได้นะไม่โอเคฉันไม่ชอบนะ เขาต้องทำจริงจังนะเดี๋ยววันต่อไปฉันจะให้เขาไปอีกสองขวดน้อยเพื่อว่าเขาจะได้เหยียบคันเร่งแหงขึ้นนะ โอเคตอนนี้เขาก็ ติดปัญหานะมีเคลียร์บักยางพาดมาที่หน้ารถของเขานะ เขากำลังจะซิกออกแต่เขาไม่มีปัญญานะเพราะว่าเขาไม่ยอมเอาดากลงมาจากเบาะนะมันก็เลยทำให้การเขี่ยงไม้ออกมันทำได้ยากนะแต่ว่าฉันก็ไม่อยากจะบอกเขาหรอกเพราะว่าฉันไม่มีรถเหมือนเขานะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ตัดสินใจโยดากแล้วก็โตจัดลงมานะ เปิดโซขี้โพดเล็กน้อย ฮือเสียก็ไปเส้นหน้าแล้วก็ ค่อยๆดึงไม้ออกมาจาก กองอากาศของรถเขานะแต่ว่า เมื่อมันดึงไม่ออกเขาก็ กำลังจะหาวิธีนะเขาจะแกะ เคลียร์ไม้ที่มันพันอยู่ออก แล้วก็ดึงเถาวัลย์นะ แล้วก็เล็งดูว่ามันติดที่ยอดไหนเขาก็จะทำการเอาไปพันไว้ที่ต้นมันนะเพราะว่า มันจะได้ไม่พันรถของเขาในเวลาถัดไปนะ ตอนนี้เขาปวดเหี่ยวนะ เขาก็ยืนเหี่ยวแบบไม่สนใจใครว่าใครใครจะเห็นหำเขาไหม เพราะว่าเขาไม่อายนะหำเขามีเล็กนิดเดียวนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ติดปัญหาก็คือเจ้าเวทเขียวครับทำงานไม่หยุดครับ มันผิดปกติตรงที่ปกติเขาจะหยุดทุกวันนะ ไม่ใช่หยุดทุกวันไม่หยุดทุกชั่วโมงแล้วก็ ค่อยๆทำงานไปวันละเล็กละน้อยแต่วันนี้ก็ไม่หยุดนะเหมือนเขาได้ยาดีมา
ได้ว่าแค่เด็ดตั้งนี่ว่ารถอยู่แต่ข้างในพะโล้เล็กบาทนะ เที่ยวแหม แค่เด็ดตั้งนี่ว่ารถอะไรนะ
อืม
มา ว่า
ตอนนี้เขากำลังตั้งโจทย์ให้กันนะแต่ว่าหมอหนึ่งดันไม่รู้ไม่เหยียบคันเร่งให้เราเลยนะเขาก็เลยต้องบอกกันใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอาที่นี่เลยไปก็เล็กก็ได้ได้แล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวสีเรื่องกันไป ว่ารถไฟแห้งสูงได้ไป
เอาแล้วก็ลุ้นกันคลิปใหม่นะเดี๋ยวฉันจะพากให้ฟังมันๆเลย